สวัสดีครับผม อยู่ที่ร้านช่างดำครับผม วันนี้ก็ ก็อัปเดต ทางร้าน ของช่างดำกันหน่อยครับผม ผ่านมาหลายวันครับผมลูกค้า ซื้อชุด แผงโซลาร์เซลล์ไป มากันแบบมืดฟ้ามัวดินเลยฮะ จากทั่วสารทิศเลยครับผมก็ทำให้ สินค้าของทางร้านนี่ขาดนะครับ หลายคนเดินทางมาก็กลับมือเปล่าก็มีนะครับ เอาวันนี้ครับผม มาอีกแล้วครับท่าน ชุดแผง ห้าร้อย ห้าสิบห้าครับผม จากเดิมห้าร้อยห้าสิบนะครับ ตัวนี้เป็นแผง หนึ่งด้านนะครับผม ราคาไม่มีการอัพขึ้นครับผมขายอยู่ที่ราคา สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สต็อกสินค้า ไว้รองรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เดินทางกันมาซื้อแผง พร้อมกับซื้อปั๊ม ซัมเมอร์ไปใช้งานนะฮะ ตอนนี้ทุกคน ไม่ต้องกังวลแล้วผมว่าจะมาแล้วไม่ได้สินค้ากลับบ้านนะครับ เอาลง กันเป็นพาเหรดเลยนะนะครับ นี่ สินค้าของทางร้านตัวนี้ครับผม มีแผง ห้าร้อยห้าสิบวัตต์มีอยู่สอง รุ่นฮะ รุ่นกระจกสองด้านราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทก็มีนะครับผมกระจกด้านเดียวอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทก็มีนะครับ ก็ลูกค้าอยากจะเลือก แบบไหนเรามีให้บริการนะครับ สินค้านี่ครบนะครับผมมาที่นี่จบ ไม่ต้องไปวิ่งหาสินค้าจากที่อื่นนะครับผม ฝากกันไว้ด้วยนะครับ นะฮะ เอาบรรยากาศ ในร้านครับผมนี่ โอ้โหทุกคน เดี๋ยวมาดูครับผมว่าร้านช่างดำ เขามี อะไรมาให้ชมนะครับผม รู้สึกว่าจะมีสินค้าใหม่เข้ามานะครับช่วงนี้นะครับผม เอากำลังรีวิวอยู่พอดีนะครับผมนี่ครับช่างดำ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ทางร้านนี้เขา มีอะไรน่าสนใจเข้ามาบ้างครับสินค้า กับ โปรโปรหน้าร้อนนะครับผมเอาพี่สวัสดีครับผม
ครับ กำลังจะรีวิวพอดี
กำลังจะรีวิวสินค้าพอดี
ฮะ
ของใหม่ใช่ไหมนี่
ของเล่นใหม่เรียกของเล่นใหม่
โอ้โห มันคืออะไรครับนี่
มันคือพัดลม ไอน้ำ
พัดลมไอน้ำ
ครับผม
โอ
รุ่นให้ม่ล่าสุดเลยเสียงเงียบ
ใบพัดนี่เขาเรียกว่าเป็นใบพัด
โอ้โห
ใบพัดแบบไหนนี่
ไปพัดโรงงานครับผม
ใบพัดแบบไม่เหมือนทั่วไปนะ
เครื่องบิน
เหมือนกับใบใบพัดเครื่องบินเนาะ
เครื่องบิน พัดน้อย อ่า
อ๋อ
เสียงมันจะเงียบ
ครับ อันนี้มีมีอยู่กี่รุ่นนะนี่
อันนี้มีสามรุ่น
สามรุ่นด้วยกันฮะ
ครับผม มีไอ้น้ำ
โอ้โห
ไอ้น้ำเปิด นี่ไอ้น้ำนี่
ชุดชุดเป่าไอ้น้ำนะ
นี่
เย็นเย็น
นี่เย็นนี่นี่
นะ เหมาะเลยครับผม หน่วยงานราชการต่างๆสถานที่
เราจะล้างหน้าก็มาตัวนี้ได้เลยเป็นไอเป็นหมอกคล้ายๆเป็นหมอก
ตามสำนักปฏิบัติธรรมหรือว่าวัดวารามนี่เหมาะ
เป็นกลางแจ้งกลางแจ้ง
งานเน้นงาน พี เอ
อ่างานแจ้ง
โอ้งานกลางแจ้งนะ
นี่งานกลางแจ้งหรือเครื่องเสียงกลางแจ้งคล้ายๆกัน
<laughs> โอ้โห
สายได้
อืม
สายได้
ส สามารถ
มันสายได้
หมุน โอ้ นี่กี่องศานี่ ร้อย
น้ำน้ำหมอกปรับได้
อ่า
เนี่ยหมอกตัวเนี้ยปรับตัวนี้ มีที่ปรับ
อ๋อ สามารถปรับหัวฉีดได้
ปรับหัวฉีดได้ให้มันออกมากออกน้อยได้
อืม
แล้วก็ปรับความเร็วแรงลมได้
ความเร็วของลมได้ปรับ
พัดลมมันจะมีอยู่สองตัว
ความละเอียดของหัวฉีดได้
มันมีตัวข้างในแล้วก็มีตัวข้างนอกนี่มีพัดลมด้วยนะตรงนี้
ครับ
ตัวตัวทำหมอกนะมันจะมีสองตัวไหม
ครับ อ๋อพัดลมมีสองชั้นนะ
สองชั้นมาเออ
อ๋อ
นี่น้ำไหลวนอืม
ตัวนี้ใช้ระบบน้ำไหลวนครับผม
น้ำมันไม่กระจายไปที่อื่น นี่มันวน เออมันมีดีตรงนี้แหละนี่
อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไหลทิ้งนะ ไอ้ส่วนน้ำที่
ไม่ใช่นี่ไหลวนอย่างนี้
ที่ ที่ไหลเวียนมาเนี่ยก็วนลงไปคืน
ลงไปคืนนะครับผม
อ๋อ
อย่าเอาน้ำลายไปใส่ในนี้นะครับเหม็น
<laughs> มีอยู่สามรุ่นครับผม เอ้า
สามลูก
สามรุ่น ไล่มาตั้งแต่รุ่น
นี่นี่สองนิ้วสามพันบาท
สองนิ้วครับผม ราคาอยู่ที่สามพันบาท
พร้อมพร้อมอุปกรณ์ครบเซ็ตเลย อันนี้ยี่สิบสองนิ้วสามพันบาทอันนี้ยี่สิบห้านิ้วสามพันห้าร้อยบาท
อืม ครับ เอา ยี่ห้านิ้วสามพันห้าฮะทุกคน
ยี่สิบห้านิ้ว แล้วก็นี้สามสิบนิ้วใหญ่สุด
ใหญ่สุด
มีสามไซส์ใหญ่สุด
สามสิบนิ้วฮะ
ใหญ่ไม่ใหญ่ดู
โอ้
สูงกว่า
สูงกว่า
ทางดำอีก
ช่างดำดีฮะ
เออ
โอ้
โอ้เย็นเย็นเย็นไหม
เย็นมาก เย็นเย็น
เย็นเย็นเย็น
ครับ
เย็นไอ้น้ำ
อืม แบบนี้
น้ำน้ำเติมเต็มถังได้ทั้งวัน
อ๋อ นี่
เติมเต็มถังอ่ะ
อันนี้สามารถใช้ได้ทั้งวันนะ
อ้าวหมุนได้ทั้งวันเลย
อ๋อ
เสียงเบาไม่หนวกหู
อืม
ทำงานศพงานอะไรเนี่ยงานแต่งงานอะไรที่แบบเขา
แต่ว่าไอ อืมครับ ใช่ใช่
ร้อน
งาน organize งานอะไรเนาะ
ๆไอ้ร้อนร้อนร้อนเนี้ยร้อนเมษาเนี้ยไม่ต้องไม่ต้องกลัวร้อนแล้วเพราะเรามีพัดลมเนี่ยช่วย
ครับ อ๋อ
เย็นเย็นทั้งวันนี่เย็น
เย็นเนาะ
เย็นเลยเย็นสดชื่นด้วย
ครับ อืม
อ่าเย็นสดชื่น
จัดงานตามบูธต่างๆนะผมนะ เหมาะมากเลยนะครับ
มันเย็นสดชื่นอ่ะมันอยากอยู่หน้าพัดลมเนี่ย
โอ้
ครับนี่งานกลางแจ้งนะครับผมมันจะมีแบบงาน
ครับ
ข้างในมีแบบพัดลมแบบไอหมอกเป็นหมอกอีกอีกแบบนึง
อืม เป็นหมอกก็มี อ๋อแต่นี่ไอ้น้ำ
อีกแบบนึง อ่าอันนี้ไอน้ำ
ครับ
ตรงนั้นเป็นหมอกเลย
อืม อืม
หมอก อืมอืม
เย็นแจ๊บเย็นเย็นเย็นสบายครับผมนะ
อืม อ่าตอนนี้เราอ่า present แค่สามตัวนี้
สามตัวนี้ฮะ
อ่าสามตัวนี้
เออ
สามพันแปด
อ่า
สามพันห้าสามพัน ที่วัดควรมี
อ๋อ ตามวัดตามสำนักต่างๆเนาะ
อ่าทำ
อืม
สงกรานต์นี้ก็ซื้อพัดลมถวายวัด
ไปถวายวัดเลยนะ
ใจเราจะได้เย็น
ใช่
สุขภาพเราจะได้ดี
อ๋อ
ทำให้คนอื่นเขาได้เย็นไปด้วย
ได้บุญด้วย
อ่า
อ่า
นี่พอเราซื้อไปวัดนะ
ครับ
เราใส่ชื่อเราเลย
ใส่ชื่อเรา
ใส่ชื่อตรงนี้เลย
อ๋อ นี่เขียนชื่อได้
แล้วก็ไปถวายวัดเลย
นี่
นี่แล้วจะมันจะอยู่กับเราไปตลอดเลยไปไปงานไหนโอ้ของคนนี้มาทำบุญ
แล้ว อ่า อ่า
มันจะอยู่
คนชมก็ได้บุญ
เออ ถ้าเราเอาเงินไปถวายวัดปุ๊บหายเลยหมด
อ่า หายไม่รู้เงินไปไหน
ไปกับแม่ชีหมด <laughs> ไม่ใช่
<laughs> เขาเรียกว่าสุขทั้งผู้ให้และก็สุขทั้งผู้รับนะครับผมนะ
ใช่อันนี้มันได้ทั้งคนที่ไปวัดด้วย
อ่า
ได้บุญทั้งคนที่ไปวัดด้วย
ครับ
นำเสนอว่าเออเนี่ย
อืม
ซื้อไปถวายวัดหรือ หรือเราใช้เองก็ได้
ใช้เองก็ได้ครับผม
ครับตามโรงงานอุตสาหกรรมหรือว่า โกดังใหญ่ๆ
โกดังเนาะ
นี่แหละเหมาะมากเลย
อ่า ที่เป็นงานภายนอกเนาะ
เป็นไม่ต้องไปติดแอร์
ครับ
ได
เออ
้
อ่ะ
ได้ได้ด้วย
เป็นแบรนด์ของอะไรพี่
นะ
แบรนด์ของเขาอ่ะ
อันนี้แบรนด์มิส
มิส
มิส
อ๋อ นี่นะ ตามชื่อเลยนะ
ผมมิส
โอ้
เงียบ
เย็นฉ่ำเลยครับ
อืม
นี่ครับผม
นี่เรามีหลายตัวเออไม่ต้องห่วง
อื
นี่เราประกอบเสร็จแล้วมา
ม
present ให้ลูกค้าดู
ประกอบให้ดูครับผมตัวนี้
ครับผม
ตัวนี้ถ้าอยู่ในรังจะ จะ จะประมาณไหนฮะ
ลังก็อยู่ประมาณนี้ครับยกคนเดียวได้
ยกคนเดียวได้
ยกคนเดียวได้ในลังเป็นแพ็กเกจ
อ๋อ ส่งได้ไหมพี่
เป็นแพ็คมา
สั่งส่งได้ไหม
ส่งได้ครับผม
จัดส่งได้นะครับผม
ส่งได้
เออ
ก็มีค่าจัดส่งต่างหาก
อันนี้ราคานี้
ตัวนี้เราก็ไม่ได้บวกกำไรเยอะบวกแค่สองสามร้อยเอง
อ๋อ ราคานี้ไม่รวมส่งนะ
อ่าบวกแค่สองสามร้อยเอง
อืม
งั้น
ครับ
ถ้าเราจะสั่งหรือให้จัดส่งก็ส่งได้
ส่งได้นะครับผม โอ้ เย็นดีครับ
เย็นเย็นเย็นชอบชอบผมชอบ
อืม โอ้โห
เราซื้อมาแล้วมันใช้ดีเราเราบอกต่อ
ชอบตัว ครับ
นี่เย็น
เย็นมาก เย็นมาก
อ่ะ
<laughs> โอ้
สดชื่น
พรีเซนเตอร์นะ เป็นพรีเซนเตอร์ครับวันนี้
โอ้โห เป็นไงล่ะ
นี่ครับ ทุกคนดูไอครับผม เป็นไอที่ละเอียดมากเลยนะ
โอ้โห ใหญ่ไม่ใหญ่ด้วยตัวกลางนี่ก็น่ารักกัน
เออ ครับ
นะครับ อยากเล่นเล่นของใหญ่ไปเลย
อืม
ครับ
แต่ไอตัวนี้ดีพี่
นะ
มัน มันไม่กระจายมาเปียกนะ มันจะเป็นไอละอองเนาะ
อ่ามัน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 ละอองละเอียดนิดนึง
ละเอียดมากเลย
เออก็ยังไม่ถึงกับเปียกแต่ว่ามันปรับได้
ครับ มันสามารถปรับ
มันปรับให้น้ำมันออกมาน้อยได้
อ๋อ
มาดูหน้าผมจะปรับ
อ่า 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 มีที่หมุน อ๋อ นี่นี่นี่
เห็นไหมหายเลยนี่นิดเดียวนี่นิดเดียว
อ่า อันนี้อันนี้ อันนี้ปล่อยน้ำน้อยๆครับผมเอาแต่ลม
เออใส่น้ำน้อยๆ เราจะลมนิดนึง
อ่า หรือจะใช้แต่ลมก็ได้นะ
มันปรับเหมือนวอลลุ่มอ่ะเนี่ย
อ๋
เห็นไหมนี่
อืม
เหมือนเราปรับเครื่องเสียง
ครับ
เสียงเบาเสียงค่อยได้
มี มีมีวอลลุ่มปรับด้วยนะฮะ ปาหรือใครจะไม่ใช้ก็ลดเลย
ลดเลยครับผม
ลดเลยเนาะ
ไม่ต้องมีก็ได้ไม่มีไม่ไม่ต้องเปิดน้ำก็ได้
อ๋อครับ อันนี้ใช้น้ำแบบไหนพี่ น้ำทั่วไป
น้ำทั่วไป อันนี้ถ้าเราใส่
น้ำหอมอะไรได้ไหมเพิ่ม
น้ำหอมมะลิดอกมะลิดอกอะไรโอ้โหหอมไปทั้งโรงงานเลยฟุ้งเลยครับผมเดินไปไหนนี่ตัวนี่หอมเลย
อ่า ฟุ้งเลยฟุ้งเลยอ๋อแต่อย่าใช้แต่อย่าอย่าใช้ไอ้ไอ้ไอ้นะไอ้พ่นยา <laughs> ไอ้ที่
เฮ้ย แต่ว่าถ้าเป็นผมว่าถ้าเป็นพวกไอ้ละไอ้อะไรสวนกล้วยไม้อะไรเนี่ยทำเป็น
อ่า
เหมือนความชื้นสร้างความชื้นได้
ครับใช่ใช่ อืมอืมอืมเป็นงานพวก อ่า
ตอนนี้เกรดดีเกรดก็ดีเสียงเบา
ดีมากเสียงเบานะครับผม
แข็งแรงดูแล้วแข็งแรงขามีตัวล็อก
อ่า อันนี้ขาสามารถเคลื่อน
ครับผม
ย้ายได้นะครับทุกคนนะ มีล้อสี่ล้อให้นะ อ่า แล้วก็ถังนี้ก็ให้ด้วยเนาะ
ใช่พร้อมหมดเลย
อ๋อ แล้วเปิดไปจะมีอะไรครับผม
ข้างในข้างในก็มีมอเตอร์
อ๋ออ๋อ
อืม
จะเป็นตัวมอเตอร์ปั๊มดูดน้ำเข้าไปนะครับ ขึ้นไป
อืม
อ๋อ อันนี้เป็นปั๊มปั๊มจุ่มเลยพี่
ใช่ปั๊มจุ่มเหมือนตู้ปลานั่นแหละ
อืม ครับ
ปั๊มตู้ปลานั่นแหละ
อืม
ครับผม
โอ้
อืม โอ้นี่มามามาพรีเซนเตอร์มาแล้วครับผมมามา
เฮ้ย ไหน ไหนลูก
พรีเซนเตอร์มาแล้วนี่นี่พรีเซนเตอร์มามา
โอ้ยโอ้ยได้ เออ
อืมนี่พรีเซนเตอร์ครับผมพัดลม
<laughs>
นี่โอ้
เออเออเออเอาเอา
นี่นี่ นี่นี่
เออ เย็นไหม
นี่ นี่เห็นไหมนี่
โอ้เย็นไหม
พรีเซนเตอร์เสี่ยนุ้ยนี่นี่
<laughs> โอ
นี่พรีเซน้เตอร์เสี่ยนุ้ยนี่อืม
นี่ โอ้ นี่ดิเอา
นี่นี่
โอ้ เย็นสบาย เย็นไหม
เย็นไหมเย็นไหม อืม
<laughs>
ฮะ
โอ้
เย็นเย็น
เออ
อ่า
นี่นี่เอา
เย็นมากเลยหนาวเลย
เอ เอาซื้อแอร์นี้เย็นฉ่ำครับผมเย็นสบายครับ
อ่า อืม
หรือจะซื้อไปถวายวัดถวาย
แนะนำเลย
สำนักสงฆ์ต่างๆก็ได้ครับผมนะ ใครสนใจก็ สามารถมาดูได้ครับผมที่ร้านช่างดำสินค้าเข้ามาใหม่นะครับผม นอกจาก
ของเล่นใหม่ของเล่นใหม่
นอกจาก พัดลมแล้วมี มีอะไรนะพี่เครื่องอะไรนะ
ไหน
เครื่องมือไม้ทางการช่างบ่
เครื่องไม้เครื่องมือมีอืมอืม
อืม เอา
แผงโซลาร์เซลล์ก็มีเครื่องไม้เครื่องมือมีมาใหม่
เอานี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูแถวนี้ครับผมนะ อันนี้มีอะไรบ้างครับพี่จะนำเสนอ
อันนี้มีสว่าน นี่ไฟฉาย
ไฟฉาย
กล้องวงจรปิด
กล้องวงจรปิดก็มีครับผม
อ่ามีไฟฉายก็มีมีสว่าน
อันนี้สว่าน
สว่านไฟฟ้า
ไฟฟ้านะครับผม
สว่านแบตเตอรี่อ่ะ
อืม
นี่อันนี้ชุดนี้ชุดคุ้ม
อันนี้ชุดคุ้มเลย
ชุดโคตรพ่อคุณแม่คุ้มเลยนี่
ครบ
นี่สามตัวสองพันห้า
โอ้
สามตัวเนี่ย
อันนี้ครบเซตเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่
มีไฟฟ้า มีสว่านไฟฟ้า
มีสว่านแล้วมีหินเจีย
มีหินเจียด้วย แล้วก็มีบล็อก โอ้
นี่หินเจียนี่
ใช้
เนี่ย
อ๋อโอ้โหทุกวันนี้ครับผม
แล้วก็มี อันนี้ตกตัวละแปดร้อยกว่าบาทเอง
อืม
เพราะว่ามันเป็นชุดไง
ชุดหนึ่งสองพันห้าครับผมนะ
เนี่ย มันมีแบตเตอรี่สองก้อน
โอ้โห เครื่องมือช่างครับใครสนใจ
มีช่างคุ้มอ่ะสองพันห้า
คุ้มมากครับคุ้มมากสองพันห้า
ตกตัวละแปดร้อยกว่าบาทเอง
ปกติไปซื้อในในร้านในตัวตัวเดียวอ่ะก็พันกว่าแล้ว
ปกติตัวหนึ่งมันพันกว่า พันห้าพันแปด
ครับอืม
แต่อันนี้ได้สามตัวเลย
ครับ
สองพันห้า
อืม
เขาเรียกว่าโคตรคุ้มอืม
อืม
ไม่ใช่คุ้มธรรมดาโคตรคุ้ม
ครับ
อืมนะผม
อืม
นี่ นี่พันแปด
อ๋อพันที่พันแปดร้อยเออ
หนึ่งตัวพันแปด หนึ่งตัวพันแปด
ครับ
หนึ่งตัวพันห้า
อืมโอ้ย <laughs> ลืมใส่ถ่าน
มีไฟผ่าน
อ่า โอ้โห
อันนี้เป็นบล็อกได้เป็นสว่านได้
ช่างดำนี่นอกจากขายโซลาร์เซลล์ปั๊มแล้วนะ
อืม
ยังมีอุปกรณ์
เครื่องมือช่างเครื่องมือช่าง
เครื่องมือช่างครับผมมานำเสนอ
อืมนี่เยอะแยะเลย นี่เครื่องมือช่าง
นะครับ
นำเสนอจะได้
<laughs> นี่ครับ
ก็ส่วนมากซื้อไปแล้วไม่มีเครื่องมือก็เอาเครื่องมือไปพร้อมเลย
อ๋อ
อืมพอไปไปติดตั้งแล้วมันร้อนเอาแม่พัดลมไปพร้อมเลย
เอาพัดลมไปอีกอ
เออื
ม
ซื้อไปแล้วไม่มีเสื้อใส่เอาเสื้อไปใส่ไปพร้อมเลย
<laughs> เอาเสื้อไปอีกโอ้โห
ครับผม
โอ้ย
ไอ้ทำงานไม่มีน้ำจะเกรดเด็กโอ้ไม่ใช่จะทานก็
<laughs> มีน้ำให้กิน
น้ำไปพร้อมเลยซื้อน้ำไปพร้อมเลยนะครับผม
มีน้ำพร้อมด้วยเลยครับผมนะ
เนี่ยมีที่นอนก็มี
โอ้ เออ
ทีวีก็มี
ทีวีก็มี
อ่าทีวีก็มีที่นอนก็มี
โอ
แต่เก็บไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
้ อุบงบไว้ก่อนนะ
อ่า
อุบไว้ก่อนนะยังไม่ออกมานะครับ
ที่นอนมีปินิก หกร้อยบาทปินิก
อ๋อ
นะนี่ตอนนี้
นี่ครับอุปกรณ์ต่างๆนี่ครับผมนี่
ตอนนี้ อืม
เครื่องมือใช้ทางการช่างนะครับผมก็มีแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีพวกน้ำมันอ่าพวกน้ำมันเครื่องน้ำมันอะไรก็มีขายแบตเตอรี่ก็มีฮะ
แบตเตอรี่ก็มี
ราคาพิเศษ
โซลาร์เซลล์ก็มี
โซลาร์เซลล์ต่างๆนะครับผม
โอ้แต่ว่าโซลาร์เซลล์ตัวนี้มาใหม่ล่าสุดเลยแผง
อืม
อู้มาบัน ยี่สิบพเลตยี่สิบกว่าพเลตอ่ะ
อืม ครับ ตอนนี้ตอนนี้โซลาร์เซลล์ตอนนี้มีรองรับลูกค้าจะ ไม่ขาดเนาะ
อ่ารองรับได้อยู่เพราะว่าเราเตรียมไว้เยอะมาก
อ่า ครับ
เยอะมากประมาณ น่าจะเป็นพันพันแผ่น
อ๋อเป็นเป็นพันแผ่นเลยนะเพราะว่าลูกค้ามา
น่าเป็นเป็นพันพันแผ่น
บางทีก็
เยอะมาก
เยอะมากนะครับผม
อืม
มา
อันนี้เยอะมากเลย
อ่า
ลูกค้าเลย
ลูกค้ามาหลั่งไหลกันมาครับผมนะ
หลั่งไหลกันมาแบบโหจักจ้าอะไรนักหนาก็ไม่รู้
<laughs> ช่างช่างดำอ่า
เออรับไม่ไหวไม่ไหวแล้วครับผมอืม
รับมาวันไม่ไหวครับผมตอนนี้นะครับ
ทยอยมาอย่ามาเยอะทีเดียวปวดหัว
อ๋อถ้ามาเยอะดิไม่ใช่เราปวดช่างก็ปวดหัวด้วยนะ
<laughs> เออ ช่างปวดหัวเลย
<laughs> ทีมงานก็ดูแลไม่ทัน
เห็นดูแผงยัง
ดูแผงครับผมมา
ดูแผง
นะครับเอาเดี๋ยวเรามาดูสเปคแผงอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ไอ้พวกเสื้อแถม
อ่าอันนี้ก็จะเป็นเสื้อนะครับ มาที่ร้าน มีเสื้อแถมนะฮะมีเสื้อแถมให้นะครับผมนะ อ่ะ ดีครับแผงนะแผง
รองจิรองจิรองจิ
รองจิกห้าร้อยห้าสิบห้า
สี่ร้อยอันนี้สี่ร้อยห้าสิบ
อ๋อนี่สี่ร้อยสิบนะ
ครับผม
ใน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 กลุ่มนี้มีอะไรบ้างพี่
มีลองจิมีห้าร้อยห้าสิบแล้วก็ห้าร้อยห้าสิบห้ามาใหม่
อ่าแบรนด์ไหนฮะลองจิกหมดเลย
มีลองจิแล้วก็มีอ่าเรียกอะไร อะไรโพพาวพาวอะไรเนี่ย
อ๋อ
อะไรสักอย่างนี่
power เหรอ
power เนี่ย นี่ซันพาวเวอร์เนี่ย
อ๋อซันพาว
ซันพาวเนี่ย
ซันพาวซันพาว ตัวห้าร้อยห้าสิบจะเป็นของซันพาว
ห้าร้อยห้าสิบห้า
เออห้าสิบห้าห้าสิบห้า
ห้าร้อยห้าสิบห้าเลยมาใหม่ล่าสุดเลยสเปคใหม่ล่าสุด
ครับ ครับ อ
อันนี้สองพันืเจ็ด
ม ราคาเดิมไม่อัพขึ้น
อันนี้เป็นกระจก กระจกเอ้ยกระจกด้านเดียว
หนึ่งด้าน
วัตต์เพิ่มขึ้น
แต่วัตต์เพิ่มขึ้น
แต่ราคาเท่าเดิม
ราคาเท่าเดิมนะครับผม
สองพันเจ็ด
อ๋อ
เอาเป็นไงอ่ะ
เจ๋วสิ
ปกติวัตต์เพิ่มขึ้นต้องแพงขึ้นสิ
ต้องแพงขึ้นสิ
ไม่ของผมไม่
ช่างดำไม่ไม่ลงนะไม่เพิ่มขึ้นนะ
ไม่ไม่ไม่ขึ้นแน่นอนครับผม
อ่า
คุณภาพมากกว่าเดิมแต่ราคาเท่าเดิม
อื
ห้าร้อยห้าสิบห้าวัตต์
ม ครับ
สองพันเจ็ดร้อยบาท
อืมเอา
หนึ่งแผ่นก็ เท่านี้
เท่านี้
ยี่สิบแผ่นก็เท่านี้
เท่านี้
ห้าสิบแผ่นก็เท่านี้
ครับผมตามนั้นนะเอา
ประมาณนี้ มีเยอะ เยอะไม่เยอะก็ดูเอา
ตอนนี้ ดูเอาครับ
อืม อืม
อืม
เป็นไงนู่น
สุดยอด
อืม
เอากดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อยกดไลค์ให้หน่อย
เนี่ย นู่น นู่นนู่นน้ำน้ำ
โอ้โอ้น้ำก็มีฮะ
น้ำมหาศาล
เอา น้ำนี่ปกติแล้วถ้าลูกค้า
สี่แพ็คร้อย อืม
เอามาซื้อสินค้าของทางร้านก็จะมีแถมให้
เออแถมแถม
แต่ถ้าลูกค้าตั้งใจอยากจะได้น้ำไป
อ่า ขาย
ต่อยอด
ต่อยอดก็ขาย
อืมเอาตอนนี้น้ำมีมี
ครับผม แพ็คละยี่สิบห้าบาทครับขายปลีก
เป็นน้ำของแบรนด์ของทางร้านเลยใช่ไหมฮะ
ของร้านเลยครับผมของแบรนด์ของบุรีรัมย์
อ๋อโอ้
แบรนด์บุรีรัมย์
ชื่อน้ำบุรีรัมย์
ครับผม
เป็นน้ำบุรีรัมย์
ชื่อว่าน้ำบุรีรัมย์
แล้วก็แบรนด์
อ่าแล้วก็แบรนด์ช่างดำนี่หมดของช่างดำนี่หมดนะครับ
ช่างดำ นะครับ อ๋อช่างดำหมดแล้วอ
ของบุรีรัมย์นะครับผม ของช่างดำนี่
ืม
แจกดีอืม เฮ้ยแจกกันดิ
<laughs>
ผลิตไม่ทัน
ทั้งแจกทั้งแถมนะฮะอ๋อ
ช่วงนี้มันร้อน ผลิตไม่ทัน
เอาพี่แพ็คเท่าไหร่อะไรขายยังไง
โอ้นั่นรถเสียนุ้ยเหรอ
ครับ
อ๋ออันนี้แพ็คยี่สิบห้าสี่แพ็คร้อย
แพ็คละยี่ สี่แพ็ค
สี่แพ็คร้อย
สี่แพ็คร้อย
ทุกไซส์เลย
อ๋อทั้งเล็กทั้งใหญ่ไหม
ทั้งเล็กทั้งใหญ่เท่ากันหมด
อ๋อ
เออเดี๋ยวเราขึ้นไปนะ
ครับครับ อืม
เนี่ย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 
นี่นี่อันนี้จะอันนี้จะเป็นขวดใหญ่เนาะ
อันนี้ขวดที่เรียกขวดหกร้อยมิล
หกร้อยมิล
หกร้อยมิลที่ขวดกลางคล้ายๆขวดกลางเท่ากันแพ็คยี่สิบห้าเท่ากัน
ราคาเท่ากันไหมพี่ อืมอ่ะเอาอย่างงี้ลูกค้า
ราคาส่งยี่สิบสองบาท
<coughs>
ราคาร้านค้าส่งยี่สิบสองบาท
ยี่สิบแพ็คละยี่สิบสอง
ครับผม
โอ้
อ่าเดี๋ยวเราจะจัดโปรแพ็คละยี่สิบ
มีจะมีโปร
มีโปร
จัดหรือยังฮะ
เดี๋ยวก็จะแจ้งให้ทราบ
เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะ
แจ้งเสี่ยนุ้ยเลยคนแรกเลย
ใครจะมาซื้อแผงนะฮะ
ครับผม
อันนี้ก็ฝากกันไว้
เราจะจัดโปรแพ็คละยี่สิบบาท
เอารถสิบล้อมาเลย
เร็วๆนี้ ปกติเราจะจัดเฉพาะวันแม่
อืมอืม อ๋อ
อ่าตอนนี้เราจะไม่
โปรสงกรานต์
ไม่รอวันแม่แล้วไม่แน่เดี๋ยวดูบอกวันอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
แต่ว่าเราจะขายแค่แพ็คละยี่สิบ
ครับ เอาลูกค้าจะมาซื้อแผงนี่ก็เอารถมาใหญ่ๆครับ
แถม
เอาดัมมาเลย
เอาเอาคันใหญ่ๆมาหน่อยจะได้ใส่น้ำเยอะๆวันละสิบแพ็คสิบแพ็คสิบแพ็คเลย
ใส่น้ำก็ไปไปด้วยนะครับผมนะ ก็ช่วงโปรโมชั่นนะครับผม
นะ
อ่ะย้ำอีกครั้งครับผมกี่แพ็ค
ครับผม
เอ่อ
แพ็คยี่สิบห้าบาท
แพ็คละยี่สิบห้าบาท
ทุกไซส์
ทุกไซส์
ครับผมสี่แพ็คร้อยอ่ะ
สี่แพ็คหนึ่งร้อยบาท
ครับผม
ครับผมไปขายแพ็คละ
สามแพ็คร้อย
ไม่ถ้าเห็นเขาขายตามร้านทั่วไปนะ แพ็ค
ครับ
สิบบาทไหมขวดหนึ่งอ่ะ
ก็ขวดหนึ่งสิบบาท
ขวดละสิบบาทนะ
ถ้าขายเป็นขวดเนี่ยได้ร้อยร้อยร้อยยี่สิบบาท
แพ็คหนึ่งนะ
แต่เราซื้อไปยี่สิบห้ายี่ยี่สิบห้าบาท
อ๋อ
เราก็กำไร เกือบร้อยอ่ะ
โอ้
หนึ่งหนึ่งแพ็คหนึ่งแพ็คเนี่ยกำไรเกือบร้อยเนี่ยขาย
อ๋อ พ่อค้าไม่ขายนี่ไปขายเนาะ
พ่อค้าเนี่ยเอาไปขายตามตลาดนัดตามอะไรเนี่ย
โอ
กำไรเป็น้ร้อยเลยนี่
อืม
อ่ะ
โปรสงกรานต์ฮะทุกคนหน้าร้อน
นี่กำไรดี
ใครที่จะขายน้ำครับผมนะก็ฝาก
ครับผม นี่ถูกที่สุดระดับประเทศเหมือนกันนะ
ฝากเอาไว้นะครับผมถือว่าราคา
น้ำดื่มถูกที่สุดระดับประเทศ
การันตีเลย
ครับระดับประเทศเลย
ถูกที่สุดแล้วก็น้ำอร่อยด้วยนะครับ
อ่าขนาดโรงงานใหญ่ๆนี่ยังงงอ่ะ
อืม
งงอ่ะเฮ้ยมาไงวะเนี่ย
<laughs> อ๋อ
เพราะว่าไฟฟ้าเราก็ใช้โซลาร์เซลล์
ครับ
พวกเม็ดพลาสตรงเม็ดพลาสติก
อืม ครับ
ตอนนี้เราซื้อมาทำตั้งแต่เป่าขวดเลย
อืม นี่ครับ
อ่าลดต้นทุนเราลดต้นทุนเราต่ำ
<coughs> ครับ
เราก็เลยขายได้
อ๋อ นี่คือ
อย่าคิดว่าจะแข่งกับช่างดำนะ
เออ
กลัวเดี๋ยวจะชนะ ครับผม
<laughs> เอา
ไม่ต้องแข่งกันนะช่วยกันช่วยกันช่วยกันรับไปขายเลย
มารับไปขายเลย นะ ไม่ต้องแข่งหรอกรับน้ำช่างดำไปขายเอากำไรต่อได้เลย
ไม่ต้องแข่งรับไปขายเลย อ่าขายขายส่งยี่สิบสองบาทขายปลีกยี่สิบห้าบาท
อืม อืม
ทุกไซส์แค่นี้มารับเองได้เลย
อ๋อ นี่ครับผม เอา
ฮะ
โทรสอบถามได้ที่
ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดสองแปดหนึ่งศูนย์ห้าสี่หรือโทรมาไม่มีคนรับสายให้
ได้
search Google มาที่ร้านช่างดำบุรีรัมย์พิมพ์ใน
เออ ร้านช่างดำ นี่
Google เลยว่าร้านช่างดำบุรีรัมย์แล้ว จีพี
อ่า
เอส มันจะพามา
พามาถึงที่เลย
พามาถึงนี่เลยปักหมุดที่นี่เลยตรงนี้เลยปักหมุดตรงนี้เลยนี่
เอาโอเค ครับผม
นี่ปักหมุดตรงนี้นี่
นี่นะ
นี่นี่นี่
โอ้นี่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 
นี่นี่
นี่คือแลนด์มาร์คของของของพิกัดพิกัดร้านช่างดำนะครับ
ที่กัดร้านช่างดำนี้
นี่ครับ มาก็คือมาคือถ้าเจอรถเจอ อ่าซุ้มประตูแบบนี้ก็คือนี่ร้านช่างดำ
ดูแบบนี้คือถึงแล้ว
ถึงแล้วนะ
เช็คอินได้
เช็คอินได้ครับ
มีมะม่วงด้วย
<laughs>
นี่ป้ายเรา
นะเอาโอเคครับผมโอ้สวัสดีครับ
ครับผมครับผมขอบคุณครับ